แสงตะวันลับเหลี่ยมเขา เสียงแมกไม้เสียดสีกันดังคนเล่นดนตรีเป็นบทเพลงอันไพเราะ ขจรชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ในมือถือปืนลูกกรดที่ใช้กระสุนขนาดเล็กเพื่อหวังปลิดชีพเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ขจรเนี่ย เขาเป็นนายพรานผู้มีจิตใจเหี้ยมโหด คืนนี้เป็นอีกหนึ่งคืนที่ขจรออกล่าสัตว์ป่า ขจรเดินเข้าป่าด้วยเท้าเปล่าเขาไม่สวมรองเท้า เพราะเขาเนี่ยมีสัญชาตญาณของนักล่ามาตั้งแต่เด็ก เขาจะใช้การสัมผัสพื้นดินเพื่อรับรู้ถึงอุณหภูมิของดิน และการสั่นสะเทือนเพื่อจับทิศทางการเดินของสัตว์ป่า พ่อของขจร ก็เป็นนายพรานใหญ่เช่นกัน แต่ชีวิตบั้นปลายของพ่อขจร จบลงไม่สวยเลย นั่นก็เนื่องมาจากวิบากกรรมของการฆ่าสัตว์ พ่อของขจรเนี่ยก็เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งลำไส้ ก่อนตายพ่อของเขาได้ร้องโหยหวนโอดครวญเสียงดังเหมือนเสียงของหมูป่าที่พ่อของเขา ออกล่าและฆ่าพวกมันอย่างโหดเหี้ยม แต่ขจร ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเลยแม้แต่น้อย แม่ของเขาเนี่ยมักตักเตือนเขาอยู่บ่อยๆ เห็นพ่อแกไหมล่ะ ก่อนตายทรมานและร้องอย่างกับหมูป่า แกยังไม่กลัวบาปกรรมตามทันอีกหรือไง เลิกเสียเถิดลูกหยุดล่าสัตว์ ถือว่าแม่น่ะขอร้อง ขจรน่ะไม่ฟัง แถมยังเถียงแม่กลับมาด้วยท่าทางจองหองอวดดี บาปกรรมอะไรกัน เรื่องเหลวไหลทั้งนั้นไอ้บาปบุญนั่นน่ะ ไหนถ้ามีจริงเนี่ยแม่เอาบาปมาให้ข้าดูสิว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ข้าจะได้เชื่อแม่ไง <laughs> ขจรหัวเราะออกมาเสียงดัง พร้อมกับสะพายปืนลูกกรดออกจากบ้านด้วยเท้าเปล่าในค่ำคืนนั้นเอง คืนนี้เป็นคืนเดือนเพ็ญขึ้น15 ค่ำ ดวงจันทร์กลมโตสาดส่องแสงสว่างไสวไปทั่วผืนป่า เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องกันระงม เงาตะคุ่มตะคุ่ม ค่อยๆเดินย่องได้ยินถึงเสียงเท้าสัมผัสใบไม้ที่ร่วงหล่น บนพื้นดินเป็นจังหวะ แสงจันทร์ส่องลงมาลอดพุ่มไม้เข้าสองตาของเจ้ากวางผู้โชคร้ายสะท้อนออกมาให้พรานป่าชื่อขจรได้เห็นอย่างชัดเจน ขจรยกปืนลูกกรดขนาดยาวประมาณ1 วา จับจ้องและเล็งไปที่กวางเพศเมียผู้เคราะห์ร้ายนั้น ทันใดนั้นเองเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด เจ้ากวางผู้โชคร้ายนอนแน่นิ่ง ในตาดูเหมือนมันจะอ้อนวอนขอชีวิต น้ำตาของเจ้ากวางป่าเพศเมียค่อยๆไหลออกมา ก่อนที่มันจะชักเกร็ง และสิ้นใจตาย โอ้อนิจจา สัตว์ป่าหลายชีวิตต้องจบชีวิตลงด้วยฝีมือของพรานป่าขจร น่าสงสารยิ่งนัก แต่ขจรเองเนี่ย เขากลับไม่มีแม้แต่ความเมตตาสงสารเหล่าสรรพสัตว์เลยแม้แต่น้อย มีหนำซ้ำยังมีจิตใจที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์มนา ทุกครั้งที่เขาได้ยิงสัตว์ป่าผู้เคราะห์ร้ายตายลงแล้ว เขามักจะใช้ปืนจ่อยิงอีกหนึ่งนัดตรงบริเวณส่วนหัวของสัตว์ตัวนั้น และหัวเราะชอบใจ ราวกับว่าเขากำลังสะใจที่ได้ฆ่าสัตว์ตัวนั้น ฮ่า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 กวางหน้าโง่ เอ็งพลาดท่าให้ข้าเอง วันพรุ่งนี้เอ็งได้เป็นกับแกล้มให้ข้าได้แกล้มเหล้าแน่นอน ฮ่าฮ่า หลังจากที่เขาพูดจบ เขาก็ได้แบกกวางตัวนั้นและก็เดินออกจากบริเวณนั้นไป ด้วยระยะทางจากบ้านของเขาเข้ามาล่าสัตว์ในป่านี้เป็นทางค่อนข้างจะไกลพอสมควร ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางหลายชั่วโมง และทุกครั้งที่เขาออกไปล่าสัตว์ เขาจำเป็นจะต้องนอนในป่าหนึ่งคืน เมื่อเขาได้เดินทางมาถึงจุดที่สามารถนอนพักค้างแรมได้ ขจรจึงวางเจ้ากวางที่เขาเพิ่งฆ่ามาได้ลงไว้ข้างๆที่เขาจะนอนด้วยความระมัดระวัง จากนั้นเขารีบไปหากิ่งไม้แห้ง เพื่อมาทำเป็นฟืนและก่อไฟนอน ขจรล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้า แล้วก็หลับไปในราตรีที่มีแสงจันทร์สว่าง เสียงลมพัด และเสียงใบไม้ที่ไหวปลิว เป็นดังเสียงกล่อมให้ขจรหลับอย่างสนิท คืนนั้นเอง เขาได้ฝันถึงกวางเพศเมีย ในฝันกวางตัวนั้นได้เดินเข้ามาหาขจรด้วยท่าทีโกรธแค้น ดวงตาของมันอาฆาตยิ่งนัก แต่ในความฝันไม่ได้มีกวางแค่ตัวนั้นตัวเดียว แต่มีลูกกวางน้อยอีกหนึ่งตัวที่เดินเคียงข้างแม่กวางมาด้วย และดูเหมือนทั้งแม่กวางและลูกกวางเนี่ยจะอาฆาตขจรอย่างไม่มีวันที่จะให้อภัยได้เลย เช้าวันต่อมาขจรรีบลุกขึ้นและมองไปยังซากศพที่ไร้วิญญาณของกวางตัวนั้น และคิดถึงความฝันของตนเองเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่เขาไม่ได้มีท่าทีว่าจะมีความกลัวความอาฆาตจากเจ้ากวางตัวนี้เลย แต่กลับหัวเราะชอบใจและพูดว่า ฮ่าฮ่าแม่ไอ้กวางหน้าโง่ตายแล้วยังเสือกมาเข้าฝันข้าอีก เย็นนี้เอ็งได้ลงหม้อแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าพูดจบขจรก็รีบนำกวางตัวนั้นขึ้นบ่าไป แล้วเดินทางกลับบ้านในทันที เขารีบเร่งฝีเท้า เพื่อจะได้ไปชำแหละเจ้ากวางและจัดทำเป็นเมนูอาหาร แกล้มเหล้า เมื่อถึงบ้านขจรรีบจัดแจงวางเจ้ากวางเพศเมียตัวนี้ลง ทันใดนั้นแม่ของขจรก็มาเห็นเข้าพอดี เฮ้ย เอาอีกแล้วลูก เมื่อไหร่เอ็งจะเลิกฆ่าสัตว์สักทีนะ แม่ก็เตือนเองไปหลายครั้งแล้ว ว่ามันบาปกรรม แม่ของขจรพูดยังไม่ทันขาดคำขจรก็เถียงขึ้นมาทันที พอเลยแม่พอเลยหยุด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 พอไว้ตรงนี้ ข้าได้กวางตัวใหญ่ตัวนี้มาเนี่ยลาภปากของข้านะรู้ไหม ลาภปากชัดๆมาบาปกรรมอะไรกัน โหแม่ไปเลยไปเลยแม่ไม่ต้องมายุ่งกับข้าเย็นนี้พักพวกข้าอย่ามากินเหล้าที่บ้านนะแม่ก็อย่าบ่นข้าเยอะนานๆจะมีแบบนี้สักทีนึง <laughs> ขจรผู้ที่ไม่เคยสนใจในเรื่องของบาปกรรมอะไรอยู่แล้ว เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบลงมือชำแหละเจ้ากวางตัวนี้อย่างรวดเร็ว เขาใช้มีดปลายแหลมที่คมกริบเชือดคอเจ้ากวางเพื่อเอาเลือดของมัน จากนั้นเขาเริ่มชำแหละ โดยเริ่มจากการผ่าท้องของเจ้ากวางก่อน เมื่อขจรผ่าท้องของเจ้ากวางตัวนั้นออก สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือ ลูกกวางตัวน้อยที่อยู่ในท้องของแม่กวาง แต่มันได้ตายไปพร้อมกับแม่มันไปแล้วขจรตาเบิกโพรงราวกับได้เห็นของวิเศษล้ำค่า <laughs> โอ้โห วันนี้ข้ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนี่ โอ้ยเนื้อลูกกวางมันคงจะอร่อยน่าดูนะลาภปากข้าจริงๆวันนี้ <laughs> ช่างน่าเวทนาสงสารเจ้ากวางและลูกของมันที่ต้องมาจบชีวิตลงเพราะความอยากของพรานป่าผู้เหี้ยมโหดคนหนึ่ง ตอนเย็นวันนั้นเองมีเพื่อนของขจรมาร่วมวงกินเหล้าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ประมาณ10 กว่าคน และร่วมกันกินเนื้อกวางอย่างอร่อยอร่อย วันนี้เรามาฉลองให้เต็มที่ไปเลยเพื่อน แม่เนื้อลูกกวางเนี่ยก็เลยไม่แพ้แม่มาเลยนะนี่ เอาชนชนเพื่อนกินให้สะใจไปเลยคืนนี้ แม่ของขจรก็ได้มาเห็นลูกชายตัวเอง กินเหล้าอยู่ในวงเหล้ากับเพื่อนๆ ก็ได้แต่ส่ายหัวไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยเดินขึ้นห้องไปนอน เมื่องานเลี้ยงเลิกลาทุกคน ก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน3 วันต่อมา แม่ วันนี้ไม่ต้องรอข้านะ กินข้าวเย็นไปก่อนเลย คืนนี้ข้าจะไปนอนในป่าไปหาของป่าสักหน่อยขจรได้บอกแม่ ในมือก็พลางยกปืนลูกกรดสะพายขึ้นบ่าไป กำลังจะออกเดินทางเข้าไปล่าสัตว์ในป่าใหญ่ จรยังไม่ทันก้าวเท้าออกจากบ้าน แม่ของขจรก็รีบพูดตัดบทขึ้นมาทันที ไอ้ของป่าที่เองบอก ก็คือพวกสัตว์ป่าน้อยใหญ่ทั้งหลายอีกใช่ไหมล่ะ แม่เตือนเองแล้วนะ ให้เลิกเสียเถิดลูกมันบาปกรรม ขจรไม่รีรอ เพราะไม่อยากให้แม่พร่ำบ่น กลัวจะไม่ได้สัตว์ป่ากลับมา เพราะนายพราน มักถือเคล็ดเสมอว่า ก่อนออกจากบ้านอย่าให้มีใครมาห้ามมาขวางทาง ไม่งั้นอดได้สัตว์ป่ามาแน่นอน พอพอพอแม่ข้ารู้แล้วข้าไปก่อนนะ ไปแล้วแม่ไปแล้วไปแล้ว ขจรรีบเร่งออกจากบ้านทันทีเพราะขืนอยู่นานแม่ต้องบ่นเขามากขึ้นแต่ที่แม่เขาเตือนนั่นน่ะก็เป็นเพราะแม่เขาเป็นห่วง ไม่อยากให้ลูกของตนไปทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและจะต้องมาจบชีวิตเหมือนพ่อของเขา วันนี้ขจรเดินทางลัดทุ่งนามาอีกทาง ซึ่งมันเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ที่เขาไม่ค่อยจะมา แต่ยังพอจำได้เพราะในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เขาเป็นเด็กเขาเคยออกล่าสัตว์กับผู้เป็นพ่อและก็ผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ จนเวลาผ่านไป เขาก็ได้เดินมาถึงตรงจุดศูนย์กลางของป่า บริเวณที่ขจรยืนอยู่ตรงนี้ มันคือตรงที่เขากับพ่อ เคยมาพักค้างแรมเพื่อรอสัตว์ป่ามากินน้ำยามค่ำคืน แต่ในคืนนี้ ทำไมสถานที่มันดูแปลกๆชอบกล ซึ่งสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นเป็นถ้ำหินขนาดใหญ่ ภายในเป็นอุโมงค์ลึกเข้าไป และยาวจนไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน ขจรได้ยืนมองดูถ้ำนี้ด้วยท่าทางมึนงงสงสัย และพูดกับตัวเองว่า ถ้ำนี้มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะทำไมข้าไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้มาก่อนเลยแปลกจังทั้งที่ป่าปืนนี้มีตรงไหนบ้างที่ข้ายังไม่เคยไปข้าก็ไปมาจนหมดแล้วนะแต่ไม่เคยจะเห็นถ้ำหินนี้มาก่อนเลย มันก็ดีเหมือนกันนะ งั้นคืนนี้ก็นอนในถ้ำนี้แหละเพื่อรอดักยิงเจ้าสัตว์ป่าซะเลย คืนนี้จะได้ตัวอะไรกลับไปนะ เมื่อขจรพูดจบ เขาก็เดินเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ และเขาก็ต้องแปลกใจเข้าไปอีก เพราะภายในถ้ำช่างสวยงามอะไรอย่างนี้ มีลักษณะของหินงอกหินย้อยสลับกันไปมาราวกับมีใครไปวาดภาพจิตรกรรมไว้บนฝาผนัง ขจรตื่นตากับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเขาเดินเข้าไปภายในถ้ำเรื่อยๆ ก็พบเจอกับแสงสีขาวประหลาด แสงนั้นมีลักษณะนวลตาหน้าหลงไหลเพียงขจรมองแสงสีขาวนี้แค่ไม่กี่นาที มันเหมือนกับต้องมนต์สะกดให้เขาต้องเดินตามแสงสีขาวนี้เข้าไป เมื่อเขาเดินตามแสงเข้าไปแล้วอีกสักพักหนึ่ง เขาก็ไปเจอกับบ่อน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งในบ่อน้ำนั้นเนี่ยมีน้ำที่ใสสะอาดมาก จนเห็นตัวปลาแหวกว่ายไปมา และสิ่งที่ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจมากที่สุดนั่นก็คือ บริเวณรอบๆบ่อน้ำนั้นกลับมีฝูงกวางมากมายกำลังลงมาดูดกินน้ำกันในบ่ออย่างมีความสุขและไม่มีท่าทีว่ามันจะหวาดกลัวขจรเลยแม้แต่น้อย ฝ่ายขจรพรานป่าผู้มีจิตใจเหี้ยมโหด เมื่อเห็นเหยื่อยืนอยู่ตรงหน้าเรียงรายให้เลือกยิงได้เต็มที่ สัญชาตญาณนักฆ่าก็กลับมาทันที ขจรรีบยกปืนขึ้นตั้งลำกล้องเล็งตรงไปที่ตาซ้ายของกวางตัวที่เป็นจ่าฝูง ไม่นานเสียงปืนก็ดังลั่น ไม่น่าเชื่อ ว่าขจรจะยิงพลาดเพราะเขาเนี่ยยิงปืนแม่นมากไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียวแต่ครั้งนี้กลับพลาดได้อย่างไร เมื่อเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ฝูงกวางต่างพากันแตกตื่นวิ่งหนีไปคนละทิศละทางขจรเมื่อเห็นว่าฝูงกวางแตกตื่นเสียงปืนเขารีบสะพายปืนไว้ข้างหลังและวิ่งตามกวางตัวหนึ่งไป ซึ่งกวางตัวนี้มีลักษณะที่สวยงามและตัวใหญ่กว่ากวางตัวอื่น เขาวิ่งเข้าไปในถ้ำ ลึก ลึกเข้าไปเรื่อยๆ แสงสว่างภายในถ้ำก็เริ่มลดน้อยลงลดน้อยลง เขามองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยแม้แต่น้อย แล้วกวางตัวนั้นก็หายเข้าไปกับความมืด แต่ขจรเนี่ย ก็ยังไม่หยุดที่จะเดินเข้าไปต่อแม้จะมองไม่เห็นทางข้างหน้าแล้ว เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เสียงขจรร้องเสียงดังจนสุดเสียง แล้วเสียงของเขาก็หายไปท่ามกลางความมืดของถ้ำลี้ลับนี้3 วันต่อมา แม่ของขจรเริ่มเอะใจว่าลูกของตนเข้าป่าไปล่าสัตว์ครั้งนี้ทำไมนานผิดปกติเพราะทุกครั้งไปก็จะไปนอนแค่คืนเดียวแต่นี่ผ่านไป2 คืนแล้วและนี่ก็เข้าสู่วันที่3แล้วเนี่ยทำไมลูกถึงยังไม่กลับมาสักที แม่ของขจรรีบไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านและเล่าเรื่องราวให้ผู้ใหญ่บ้านฟังถึงความผิดปกติที่ลูกได้หายไป ในวันนั้นเองทั้งเพื่อนสนิททั้งพี่ป้าน้าอาของขจรและเพื่อนบ้าน ต่างพากันเข้าป่าเพื่อไปตามหาขจร เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงจนพบค่ำ ก็มีเสียงคนตะโกนขึ้นมาว่า พบขจรแล้วพบขจรแล้ว แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือร่างของขจรตกเขาสูงร่วงลงไปพาดอยู่กับต้นไม้ขนาดใหญ่เคราะห์ดีที่ยังไม่ถึงแก่ชีวิต ทุกคนรีบวิ่งไปเพื่อช่วยเหลือขจรนำเชือกพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตค่อยๆหย่อนลงไปเพื่อนำร่างของขจรขึ้นมาและนำส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา ขจรรอดชีวิตมาได้ในครั้งนี้แต่อนิจจา กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนอง เขาต้องนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงตลอดชีวิตเนื่องจากกระดูกสันหลังของเขาหักเพราะกระแทกกับต้นไม้อย่างแรงทำให้เขาต้องเป็นอัมพาต หลังจากเขาได้พักฟื้นในโรงพยาบาลนานร่วม2 เดือนแล้วเขาก็กลับมาอยู่บ้าน และได้นำเรื่องราวนี้มาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแก่ผู้ที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตถึงผลกรรมที่ตัวเองได้รับ และที่แปลกยิ่งกว่านั้นก็คือ บริเวณป่าที่พบร่างของขจรนั้น ไม่ได้มีถ้ำหินอย่างที่ขจรเห็นเลยแม้แต่ถ้ำเดียว เป็นเพียงผืนป่ากว้างๆและมีหน้าผาที่สูงชันเท่านั้นเอง ก็จบลงไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับเรื่องราวกฎแห่งกรรมนี้ มีคำกล่าวที่ว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรม วลีสั้นๆนี้จะสามารถนำมาเป็นเครื่องเตือนใจให้เราว่า หากเราจะทำอะไรก็ให้นึกถึงผลที่จะตามมา อย่างเช่นในเรื่องนี้สุดท้ายชีวิตของขจรก็ต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ เพราะแรงอาฆาตจากสัตว์ที่เขาฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ทุกชีวิตต่างรักตัวกลัวตาย และไม่มีใครอยากจะเป็นเหยื่อของใครใช่ไหมล่ะครับ จากเรื่องราวข้างต้น ผมก็ขอให้เป็นแง่คิด ข้อเตือนใจ หรือประโยชน์อื่นๆแด่ผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อย เอาละครับ ผมสมบูรณ์ธรรมขอจบเรื่องขจรนักล่าชีวิตเอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในเนื้อเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีสุขทุกท่านครับ